ไหนๆ โอ้โห เสียงลมมึงแม่งเฮี้ยมาก จะจะเริ่มที่ข้างหลังไปหน้าหรือหน้าไปหลัง
โอ้ เอาหลังไปหน้าดิ Game of the Year ที่หลังสุดเลย
เริ่มที่ e-sport athlete ก่อนเลยมึงคิดว่าใครได้
แน่นอน Faker ไอ้เหี้ยปีนี้นี่โอ้โหเต็มเต็มเลยสุด
<laughs> Top tier ไอ้เหี้ย Best e-sport team
ๆปอด ก็อย่าง ที วัน เหมือนเดิมไม่ใช่
<coughs> ก็ยังที วัน เหมือนเดิมแหละ
ใช่
She a baddie, she showing her panties.
Best e-sport game
ปอดเกมหืม
อืมตึงตึงอยู่
อันนี้ค่อนข้างเลือกยากว่ะ
อืมอืมอืม
L กับวาโล
<laughs> ไม่เอาไม่มีไม่มีอันอื่นเลยนะ
ไม่เคาน์เตอร์มันก็โอเค Dota ก็โอเคแต่คือ
อ่ะเราอาจจะไม่ได้เคยด
ปีนี้มันปีนี้น่าจะ
ูไอ
L ว่ะเพราะว่าวาโลมันวาโลมันก็ดังเหมือนกันแล้วแบบคือ L นี่ก็
้ ก็ L L มากว่าใช่ปะล่ะ
โอ้โห ใช่เด่นเรื่องเพราะ Faker นั่นแหละ
อันนี้
Creator of the Year
ก็ให้อันนี้ไปเขามาตึงเกิน กูให้ อันเนี้ยแหละ ติดตามมาไหนวะ
มันแปลว่าอะไรอ่ะก็
อ่าเกมที่แบบว่าที่แบบตาตึงอ่ะที่แบบว่ายังไม่มานะ แต่มันตาตึงให้เราแบบพร้อมที่
อ๋อแบบน่าติดตามสุดๆอะเหรอ
น่าติดตามสุดๆอ่ะเออ
โอ้โหไม่ต้องแปลกใจเลยเนี่ย วี ไอ น่ะไอ้เหี้ย จี ที เอ แค่ trailer แม่งร้อยล้านวิวแล้วไอ้เหี้ย
ก็จริงแหละไอ้เหี้ยนี่นี่
แน่นอน Adaptation อืมโอ้ยไม่ต้องอันนี้ก็เต็มเต็มให้ใจไปเลย
อันนี้เออให้ใจ
อาเคน
ให้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์คือ Arcane เอาอีกแล้วแม่ง
แน่นอน
จำได้เลยถ้าเกิด Cyberpunk มากูเลือก Cyberpunk ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า Arcane
ใช่
มาตึงเกิน ตึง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 อยากให้ Cyberpunk มานะ
สุด
Best Multiplayer อันนี้ไม่
ๆโอ้อันนี้มึงมึงต้องเลือกเลยเพราะกูไม่ได้เล่น
อ่ะอันนี้อันนี้ไม่รู้ว่ะ
Okay.
ไปเลย Super Mario Best Sport กูสุ่มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค อี เอ แล้วกัน เพราะว่ากูไม่เล่นเกมสปอร์ตเลยเฮียมันมีอันนึงที่กูว่ามึงมึงมึงน่ามึงน่าจะเข้าใจได้เลย
อี เอออี
ว่ามันยากมากที่จะเลือก กูมีอันนึงให้มึงเลือกเลย แม่งตึงจริงๆนะเว้ยไม่แต่ใครที่แบบเห็นทุกคนในการโหวตเนี่ย ตึงมากกว่า Game of the Year แน่นอน
Okay.
Best Family
Best Family เนี่ย มึงดูดิ Nintendo Nintendo Nintendo
เออ
<laughs> อันไหนก็มีแต่พี่ Nintendo อันนี้ Best Fighting Game
Best Fighting อันนี้โก้เรียกเลย
แต่จากใจจากแฟนคลับดราก้อนบอลเทนไคชิกูเลือก Tekken แปด
Best อาร์
นี่
พี จี โอ้โห
นี่ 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 อันนี้ อันนี้ไม่น่าสู้สู้ยาก สู้ไอเฮียนี่ยาก
เออเขาบอกเลยหลายเกมเนี่ยสู้ Elden Ring ยากตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
แม่ง
สุดๆว่ะ
จากใจ Elden Ring ไป เรื่อง Best Action
เอ้ย
Best Action
เห็นว่าก็เอารอเอารอ
กู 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 กูอยากจะต่อยมากเลย ทุกครั้งที่เห็นเอาล้อแม่งมี พี ที เอส ดี กับไอ้เฮีย trailer ตอนนั้น
<laughs>
Silent Hill ไปเลย Best Action Game
มีแอคชั่น
Stellar Blade Black Myth Wukong Warhammer Call of Duty Helldiver
อืม อันนี้กูเทใจให้ Black Myth ว่ะแต่ Stellar Blade ก็ดีเหมือนกัน
กูก็เทใจให้ Black Myth นะ แต่ Stellar Blade มันเป็นเหมือนเฮียกูนึกถึง
ใช่
Stellar Blade กูนึกถึงอะไรรู้ป่ะ PlayStation Exclusive คือ
อะไร
Bloodborne ครั้งที่แล้ว แต่เฮียนี่มา
อ๋อ
แต่เฮียนี่ก็
เออ
PlayStation Exclusive เหมือนกัน
ใช่
ฮ่าไอเฮียเกมดีๆ ไม่เคยเข้า พี ซี เลย อ่ะ Black Myth Wukong Best วี อาร์ ไม่ไม่เคยไม่เคย อันนี้หนึ่งสองสามสี่อันนี้สุ่ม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 
ใช่ต้องสุ่มเพราะไม่เคย
อืม นี่ อันนี้แหละที่กูคิดว่าตึง <laughs> Balatro เกมไพ่ที่แม่งติด Game of the Year ด้วยโปเกมอน
โปเกมอนที ซี จี นี่โอ้โหคนก็เล่นเยอะมาก
โปเกมอนที ซี จี ไอวิดดีแม่งคือแบบ
เออ
นี่แหละเกมกู
โอ้กูเทใจ Wuthering Waves มากระบบดีสุดๆดีไซน์
ไอ gameplay ก็สุดๆเลย Zenless
แต่มันใช่เกม mobile จริงเหรอวะเนี่ย Wuthering Waves เนี่ย
Wuthering Waves ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเล่นในโทรศัพท์แทบจะไม่ไหวเลยก็
ทำไมอ่ะ แต่ไอ้เฮียพอเลื่อนเกมนี้ปุ๊บกูนึกถึงเพลงไอ้นั่นมาเลยโอ้
ไอตัวล่าสุดอะนะเหี้ยเบอร์นิดเบอร์ไนท์อะไรอะเบอร์นิดอะเออ
เออ เออเบอร์นิดอะเลื่อนอันนี้พอบอกเลื่อน
<laughs> ใช่
Wuthering Waves ยังไม่มีเพลงอะไรเว้ยเลื่อนเกมนี้เพลงมาละเพลงเริ่มมาละแต่อันเนี้ยกูเทใจให้คุโระ
เออ
HoYoverse เขาบอก HoYoverse จะเก็บเหมือนกันนะเนี่ยเหมือน Genshin แต่ว่ากูอยากให้คุโระได้บ้าง Best Independent Game Outstanding Creative and Technology Game May Outside Traditional Publisher System ก็คือมันมีความ creative สูงและไอมี
อ๋อสร้างสรรค์ใช่ไหม
สร้างสรรค์เออเป็นหมวดความสร้างสรรค์อะไรมั้ง
เทคนิคเกมเอออืม
อย่าบอกนะนี่จะเป็นช่วงที่กูต้อง search อันนี้เดี๋ยวเอาออกก่อนหนึ่งสองไอ้ Balatro เห็นแล้วหนึ่งสองสามสี่โอเคเดี๋ยวสี่เกมนี้เดี๋ยว search ดู Best Community Support Community ดีเด่นนะ Best Community Responsive เออ เกมอะไรวะ
สำหรับ community เนี่ยสองเกม Fortnite กับ Helldiver เนี่ย
กูว่า Helldiver ได้ว่ะ ไม่มีเกมไหนที่แม่งสู้กับไอ้เรื่องราวนั้นได้เลย
เออไอ้เหี้ย
อะไรวะ ไอ้ที่แบบ Helldiver แม่งเอาข้อมูลอย่างเงี้ยของ Sony ใช่ปะแล้วแบบ
เออแล้วโดนถล่ม
คนแม่ง โดนถล่มและไอ้เฮียนี่จำเว้ยและไอ้เฮียนี่แม่งจำแม่งเปลี่ยน
เออ community แน่นจัดเกมนี้ไอ้เหี้ยต้องยกให้เขา
เออ กูต้องยกให้จริงๆว่ะ เอาจริง นี่คือของจริง Best Ongoing เกมที่ยังไปต่อนะฮะ ที่แบบคอนเทนต์มันพัฒนาไปเรื่อยๆว่า Fortnite Fortnite นำ Helldiver เรื่องนี้
เออแต่ Fortnite มันก็ top ตลอดอะไอ้เหี้ย ก็ต้อง Fortnite ว่ะ
Fortnite top ตลอดจริงๆ Fortnite Fortnite top ตลอด
ใช่
Fortnite top ตลอด อันนี้เกม for Impact เนื้อเรื่องตาตึงหัวใจ นี่อาจจะเป็นอันที่สองที่กูต้อง search หรือเปล่า ให้แต่ Innovation of Accessibility แต่ไอ้เฮียนี่เอาออกไปได้ไหมกูอยาก Oh my god เห็นได้ได้เฮียนี่มาทีละกูแบบ
อ๋อนี่ก็คือเกมที่แบบว่าอันนั้นปะทำให้คนเข้าถึงง่าย
อือฮึ ใช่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  เกมที่เอ่อมีความเข้าถึงง่าย Prince of Persia นี่คือกูกูก็น่าจะให้ได้นะ
เอ้ยเกมเออมันเข้าถึงง่ายนะใช่มันเล่นมันเล่นแบบไม่ได้ซับซ้อนยากมากเลยขนาดนั้นถือว่า
กูก็ว่า Prince of Persia ได้เหมือนกันวะกูคิดว่านะ
ใช่ มัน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  casual ดิ
ขอย้ำนะเว้ย แล้วแต่ความคิดแต่ละคนนะ อือฮึอือฮึอย่าอย่าอย่าไปโหวตกันเอง เดี๋ยวลิงก์ส่งไปข้างล่าง อะล่ะ performance นักแสดงคนไหน มี Final Fantasy Rebirth Life is Strange Silent Hill
Silent Hill อ่ะ
มันก็เหมือนกับช่วงของอะไรวะ ไอเคโทตอนนั้นอะ
ดูแล้วยังอินเลยใช่
Best Audio Design
โอ้
เพลงอือหือ
ยัง Silent Hill อยู่อีกว่ะ
ยัง Silent Hill เหรอสำหรับมึงอ่ะ
สำหรับกูนะ เออใช่แบบโหโก้ตอนที่กูดูแบบคือทั้งเสียงในเกม
นี่เหรอ
sound อะไรแม่งแบบคือดีทุกอย่างเลยนะเว้ย
เอาจริง
แบบเออเรื่องการออกแบบเสียงอะไรแบบเนี้ย
โอเคโอเค
ในเมืองที่แบบ
กูอยากลองซื้อมาเล่นเลยว่ะแต่ละเกม แต่ เปิดกระเป๋าตังค์ดูแล้วแมลงวันแม่งขึ้นไอ้เหี้ย
Score and Music
Best Score and Music
อันนี้ว่าอันนี้เพลง
ไอ Audio Design น่าจะเป็นแบบเสียงแบบ background อะไรพวกนี้เสียงในเกมอะไรอย่างงี้แล้วเสียงแบบ
เสียงเสียงในเกมใช่เออ อันนี้เป็นเสียงเพลง
เสียงเพลงอันนี้
อืมก็ยังเลือกยากอยู่ดีวะ
อื ม อันเนี้ย เพลงของค่าย Atlus อะดี Stellar Blade ไอ้เหี้ยกูอยากฟังเสียงเพลงเหมือนกันนะเว้ย
เอออันนี้ก็ต้องลองไปฟังก่อน
เออ ลองฟังก่อน
ใช่
ลองฟังก่อน Best Art Direction
Art Direction
<laughs> กินขาด
โอ้โห
กินขาด
เออ
Best Narrative Storytelling ก็ Silent Hill มาตึง
แน่นอนใช่
และ Game Direction อืม Award for Creative Vision and Innovation ก็คือแบบว่า เลือกทางที่แบบมัน creative แล้วแบบว่าการความคิดสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้ในเกม ทางเลือกอ่ะ
อืมอืมเฮ้ยแต่เอลแต่ Elden Ring นี่ก็ถือว่าสร้างสรรค์นะแบบว่า คือมันมีหลายทางเลือกอะยิ่งเป็นช่างสำรวจนี่คือแบบคือมันไม่ได้เป็นเส้นตรงใช่ไหม Elden Ring อะจากที่ดูเออ
ใช่ เออ มึงพูดอย่างนั้นก็ใช่แล้วไอ้เหี้ยเพราะกูจำได้ว่า Elden Ring ใช่ไหม มัน มันไม่ได้มาเป็นเส้นตรง มัน
ใช่
reward อะไรวะ การสำรวจมากกว่าการเดินเป็นเส้นตรง ถ้าเกิดเราเดินเป็นเส้นตรงแล้วเราไม่เก็บของบอสจะยากขึ้นกว่าเดิมสิบเท่า
นั่นแหละ
<laughs> ถ้าเกิดมึงไม่สำรวจ มึงเละจริงๆ ไม่ว่ามึงจะเวลขนาดไหน
ใช่
มึงก็จะตายทันทีเลย แล้วมันยากด้วย
นั่นแหละ
ผมไม่รู้ทำไม speedrun แม่งโหดจังวะ แม่งไม่ต้องเก็บก็ได้ อันนั้นมันแล้วแต่คนจริงๆ กูอยากสร้างตำนานโดยการโหวต Elden Ring นะเว้ย เพราะว่าอะไรวะ มันจะกลายเป็นว่า Elden Ring ได้สองปีซ้อนใช่ปะล่ะ และกูก็คิดอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดสองปีซ้อน ถ้า DLC อ่ะได้ มันจะเป็นสิ่งที่ดีไหมประวัติศาสตร์จารึกเลย มันก็ อืม มันก็อาจจะสร้างทางให้แบบว่า
คือมันก็ได้แหละ
DLC ที่แบบว่ามันเหมือน เกมใหม่จริงๆอ่ะ ออกมาขึ้นหน้าตึงตรงนี้ได้เลย แต่
เออมันมันก็ใช่นะมันก็ถือเป็นข้อดีอีกอย่างนะเพราะว่า developer ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะยิ่งแบบลงทุนไปกับ
เออ
DLC เยอะขึ้นเราก็จะได้เห็น DLC ที่มีคุณภาพเยอะขึ้นเพราะว่าเขาก็อยากได้ Game of the Year กัน
แต่ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นความแปลกใหม่ที่มันสร้างกฎมาเว้ยสำหรับกูนะ ที่กูทำคลิปตอนนั้นเพราะว่ามันแปลก เพราะกูดูปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และปีนี้กูถึงมาแปลกตรงที่แบบว่า DLC ทำไมมันขึ้น Game of the Year ได้ กูถึงทำคลิปนั้นลง ซึ่ง บางคอมเมนต์ก็บอกกูนะเว้ยว่ามันก็ไม่ควรจริงๆอะแหละ แต่บางคอมเมนต์ก็คิดว่ามันก็สมควรแล้วที่ขึ้นมา ถ้าเกิดมันมาแบบ สภาพเหมือนเป็นเกมใหม่ เป็นเหมือน Elden Ring ภาคสองได้เลยอะอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ว่ามันเพิ่งสร้างกฎ DLC มาใหม่ๆ ผู้คนก็อาจจะยังไม่แบบว่ายอมรับในนี้หรอก ถ้าเกิดไอเนี่ยมันได้ขึ้นมา แต่กูก็อยากเห็นนะ เพราะว่ากูก็อยากเห็นคนทำ
ถ้างั้น
remaster เอ้ย remaster ไม่สมควรว่ะ remaster ไม่ไม่
เอ้ยรีใช่ remaster กับรีเมคนี่ขอไม่นับดีกว่า DLC อะยังพอเปิดใจได้
ไม่ไม่ไม่รีรี รีเมคได้เหมือน Resident Evil สี่
เอ้ยรีเมคพอได้อยู่ใช่
รีเมคได้แต่ remaster ไม่เอารีรีเมคอะ ได้เว้ย รีเมคอะสำหรับกูอะมันได้
ใช่เพราะว่ามันเปลี่ยน gameplay ใหม่
เพราะมันเปลี่ยนใหม่เหมือน Resident Evil สี่ เหมือนภาคอื่นๆ ที่บอกว่ามันมารีเมคของเกมต่างๆใช่ปะมันได้เว้ย มันได้ อย่างเช่น Silent Hill มันก็คือรีเมคจาก Silent Hill สอง ซึ่งคอนเทนต์ไม่ได้เปลี่ยน แต่มันดีจะจัด
ใช่แต่ game พี gameplay เสียง sound design อะไรคือใหม่ทุกอย่าง
อือฮึซึ่งที่จริงเกมเนี้ยมันควรจะมาแทน
อืมถือว่าเปิดใจได้
Elden Ring ได้นะเว้ย Silent Hill อ่ะ กูคิดนะ ตอนแรกกูคิดนะเว้ย แต่ว่าในเมื่อ Elden Ring มันมาอย่างนี้แล้วอ่ะ กูก็อาจจะต้องมาคิดต่อสู้กันอีกทีระหว่าง Black Myth Wukong กับ Elden Ring อันไหนมันจะได้ กูอยากจะสร้างตำนานสร้างประวัติศาสตร์แบบว่าโหวต Elden Ring ให้มันได้อย่างเงี้ย หรือว่ากูจะไปแบบ ที่ผู้คนเขาสนใจจริงๆอย่าง Black Myth Wukong
Black Myth นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะแต่สำหรับกูคือแบบมันไม่ได้แบบใช่ดีถือว่าดีเลยแหละดีมากด้วยแต่คือแบบว่า
ดีดิ มันดีแล้วมึงต้องรู้ว่าไอ้เฮียเกมเนี้ยคนอื่นเขาจะบอกว่าอวยนักอวยหนาแต่เราต้องคิดดูให้ดีว่าว่าเกมเนี้ยมันโดนเฮียอะไรมาแล้วบ้างก่อนที่จะมาเป็นอย่างเงี้ย มันโดนทั้ง Sweet Baby เกือบเกือบเกือบคือโชคดีที่มันไม่ได้รับพอมันไม่ได้รับปุ๊บ Black Myth Wukong โดนถล่มโดยทาง Sweet Baby เนื่องจากไม่ได้ยอมรับข้อเสนอข้อตกลงจาก Sweet Baby ใช่ปะ มันก็โดนถล่มแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันโดนถล่มใช่ปะกลายเป็นว่ามันเหมือนกับของเกมอะไรวะ Hogwarts Legacy อ่ะที่แบบว่ายิ่งคนถล่มยอดเซลล์ขายยิ่งสูงยิ่งขึ้นเว้ยมันทำให้มันกลายเป็นเกมที่คนอื่นชอบมาจนถึงทุกวันเนี้ยจนเข้าขึ้นแท่น Game of the Year ได้นั่นแหละคือ story ของมันที่กูคิดว่ามันก็น่าจะสมควรได้เหมือนกันกูไม่ได้อวย ไม่ได้อวยขอย้ำว่าไม่ได้อวยแต่ว่า กูก็ติดตามข่าวเกมนี้มาเหมือนกันกูถึงได้รู้ ส่วน Elden Ring กูรู้เพราะกูเล่นมาเอง กูเลยบอกว่ากำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่ หนึ่งสองสามสี่เอาออกไปเลยถ้าเกิดอยู่ดี Astro Bot ได้นะกูทุบเก้าอี้ด้วย
<laughs>
เราจะเอาตามใจตัวเองหรือว่าจะเอาตามที่คนอื่นเขาโหวตกันดีวะ อืม โอเคกูว่าเรามาสร้างตำนานดีกว่า
ใจจริง ใช่เปิดใจให้
เออเปิดใจเปิดใจ
ดี แอล ซี
DLC กูเปิดใจดีกว่าถ้าเกิด DLC ได้แบบว่าได้ Game of the Year ใช่ไหมมันอาจจะเป็นเอ่อมุมมองที่ไม่ดีสำหรับคนอื่นนะเว้ยที่ DLC จะได้นะเว้ยแต่ว่ากูคิดในแง่มุมที่ว่าถ้าเกิด DLC ได้ในมุมมองผู้พัฒนาเขาจะได้โฟกัสกับการทำ DLC ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นแหละกูถึงได้เลือกและอีกอย่างกูเล่นมาแล้วด้วยไงถ้าเกิดกูเล่น
ใช่
Black Myth Wukong กว่าจะเลือก Black Myth Wukong แทนก็เป็นไปได้กูอยากทำตามใจตัวเองอ่ะฉะนั้น Don't mind me guys Don't mind me ได้เวลาไปดูอันอื่นที่ยังไม่ได้โหวตดีกว่า หึ The fuck is this?
ใช่ มีมีมด้วยเหรอ อ๋อ
เอ้ยที่กูอยากหาวันนี้
<laughs>
กูไอเพลงมีสตรีนี่แหละเอาไปเลย แต่กูแต่ในใจกูอยากให้เกมหนึ่งนะ ตอนนี้กูอยากให้เนวา <laughs> กูชอบ
เออเหมือนกัน ชอบมากเลยภาพแล้วก็แบบ
กูไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นไงนะ
Art Direction
กูพูดได้เลยว่า เกมพวกเนี้ยกูไม่เคยเล่นหมดเลย ฉะนั้นสุ่ม
อืม
แต่กูก็ต้องดูด้วยแหละ Animal Well Best Independent Game กูก็ให้เนวาแล้วกัน กูไม่ดูแล้ว ไป อะไรวะ สามสิบ nominee สิบ nominee ห้า nominee What the fuck is this โอเค กูว่าเราน่าจะต้องได้มาอัดอีก สาม วัน ตามนี้เลย สอง ห้า เก้า ตามนี้เลย กูโหวตไปหมดแล้วนะ กูโหวตหมดแล้วนะ ก็ตามนี้ ก็ตามที่เห็นว่ากูโหวตอะไรไปแล้วบ้าง ก็เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปข้างล่างให้ท่านผู้ชมทุกคนได้โหวตกันด้วยนะเว้ย แล้วก็ bye peace.